สวัสดีครับ วันนี้ก็อยู่กับช่อง Ryu-Z-Land อีกเช่นเคยนะครับผม ในคลิปนี้ผมก็พามาดูโรงเรียนที่ผมเรียนนะ โรงเรียนที่ผมเรียนก็ชื่อ John McGlashan College นะครับผม โรงเรียนนี้ก็เป็นโรงเรียนชายล้วนนะครับผม มีนักเรียนประมาณ 500 คน ก็ไม่อึดอัดมากเพราะว่าโรงเรียนมันค่อนข้างกว้างนะ ข้างหน้านี่ก็เป็นออฟฟิศนะครับ ถ้านักเรียนคนไหนมีปัญหาอะไรเขาก็จะมาแจ้งตรงนี้ หรือว่าถ้าเขาสร้างปัญหาอะไรเขาก็จะมาอยู่ตรงนี้เหมือนกัน ส่วนตรงนี้ก็จะเป็นโบสถ์นะครับผม นักเรียนก็จะมารวมตัวกันทุกวันจันทร์ตอนเที่ยงกับวันพุธตอนเช้านะครับ แล้วก็จะมีครูไม่ก็ผอ.มาแจ้งข่าว หรือไม่ก็เล่าเรื่องนะครับผม โรงเรียนนี้ก็อยู่เกาะใต้ของประเทศนิวซีแลนด์ในเมืองดานิดินนะ ตอนนี้ผมก็อยู่ Year 11 นะครับผม ถ้าเทียบกับบ้านเราก็ประมาณม.4 ครับ อันนี้ก็จะเป็นห้องสมุดนะครับ ชั้นล่างก็จะเป็นห้องสมุด แต่ชั้นบนเขาจะมีห้องเรียนนะครับผม ข้างๆห้องสมุดก็จะมีเป็นสนามเทนนิสนะครับ แล้วข้างโรงเรียนก็เป็นสนามกอล์ฟ โรงเรียนนี้ก็เหมือนโรงเรียนมัธยมนะครับผม ก็จะมีตั้งแต่ Year 7 ถึง Year 13 ก็ประมาณม.1 ถึงม.6 บ้านเรานะครับผม อันนี้ก็เป็นห้องวิชาอังกฤษนะครับผม เขาก็จะนั่งเป็นกลุ่มๆกันอย่างนี้ แล้วห้องนี้ก็วิวดีมากเลย อันนี้ก็จะเป็นโรงอาหารนะครับผม ใครจะซื้ออาหารของกินก็มาตรงนี้ได้ ตรงนี้ก็เป็นส่วนที่อยู่ด้านในหน่อยของโรงเรียนนะ ห้องนี้ก็จะเป็นห้องวิชาเทคนะครับผม ก็มันจะเป็นเกี่ยวกับพวกทำงานไม้อะไรพวกนั้น ก็สนุกดี อุปกรณ์เขาก็มีให้ครบนะครับผม ทั้งเครื่องจักรทั้งเครื่องมือ แล้วเขาก็จะมีกล่องไม้ให้เลือกด้วยนะครับผม ส่วนงานที่ทำก็ จะแล้วแต่เทอมแล้วแต่โปรเจกต์นะครับ ส่วนงานผมเทอมนี้ก็จะเป็นกล่องตรงนู้นนะ เห็นปะเห็นปะ อันนี้ก็เป็นห้องวิทย์นะครับผม อุปกรณ์เขาจะมีให้ครบเลยอยู่ในเก๊ะนะครับ อันนี้ก็อีกห้องหนึ่งนะ อันนี้ก็เป็นห้องวิชาทำอาหารนะครับผม อันนี้ผมก็ไม่เคยเรียนเหมือนกัน แต่ว่า ก็ดูน่าหนุกดี อันนี้ก็เป็นยิมนะครับ ยิมของโรงเรียน ชั้นล่างเขาก็จะมีให้เล่นบาสเล่นวอลเลย์บอล ส่วนชั้นบนก็จะเป็นฟิตเนส ก็มีเวท มีอะไรให้เล่นนะครับผม ก็จะเป็นสนามกว้างๆนี้เลยนะครับผม อันนี้ก็จะเป็นฟิตเนสนะครับผม อุปกรณ์เขาก็จะมีให้ค่อนข้างครบเลย โดยรวมโรงเรียนผมก็จะมีประมาณนี้นะครับผม ถ้าใครอยากได้ข้อมูลเพิ่มก็ถามในเม้นต์ก็ได้ เดี๋ยวผมจะพยายามตอบ แล้วผมก็จะทิ้งเพจโรงเรียนไว้ ใต้คลิปนะครับ ใครดูจนจบก็ ขอบพระคุณมากๆครับผม ไว้เจอกันคลิปหน้าครับ